นิยายเสียงเรื่อง แสงจันทร์ทับหัวใจอมตะ ตอนที่ 10 การเปิดฉากไคลแม็กซ์ โดยอภิรดี คืนวันเพ็ญ หุบเขาที่โอบล้อมด้วยป่าเงียบสงัด แต่กลับคายความเงียบออกจากเสียงสวดมนต์ เสียงลมคำราม และประกายแสงจันทร์สีเงินที่ชโลมทั่วผืนแผ่นดิน บริเวณลานหินริมธารถูกจัดเตรียมเป็นวงพิธี โดยมีคัมภีร์โบราณและสัญลักษณ์เวทที่ส่องแสงอยู่บนพื้น ค่ำคืนมาถึงเร็วกว่าที่ทุกคนคาดไว้ ฟ้าทั้งผืนถูกปกคลุมด้วยเมฆดำ แต่ทันทีที่ดวงจันทร์เต็มดวงแหวกด้วยเมฆ เส้นแสงเงินก็พุ่งตรงมายังลานหินที่เอเดียนและลิลินยืนอยู่ ข้างกายพวกเขา อาจารย์รามและเซเรนากำลังเตรียมคาถาป้องกัน เสียงหัวใจของมนุษย์สาวดังสอดประสานกับความเงียบเย็นของแวมไพร์หนุ่ม สองหัวใจที่ถูกทดสอบโดยโชคชะตา
นี่คือเวลาพลังจันทราจะตื่นขึ้น จงจับมือกัน อย่าให้วิญญาณของเจ้าแตกแยกออกมา มิเช่นนั้น ทุกสิ่งจะสูญสลาย
ข้าไม่ยอมให้ความมืดพรากเจ้าไปหรอกนะลิลิน และข้าก็ไม่ยอมให้ความกลัวทำลายเรา ทันใดนั้น วงเวทกลางลานเริ่มเรืองแสงเข้มขึ้น แสงสีน้ำเงินและม่วงทอประกายตัดกัน ราวกับเปลวไฟแห่งสวรรค์และนรก เสียงสวดของอาจารย์รามก้องสะท้อนเป็นระลอกในอากาศ ทุกถ้อยคำราวกับเข็มแหลมที่ทิ่มแทงความเงียบของจักรวาล แต่ในเงามืดที่ปกคลุมต้นไม้โดยรอบ เสียงก้าวย่างแผ่วเบาก็ดังขึ้น เสียงที่ไม่ใช่เสียงของธรรมชาติ ไกลออกไป ภายในปราสาทร้าง เอลิอัสยืนบนแท่นหินสูง มือกำคาถาที่ประดับด้วยอัญมณีสีดำ เมอร์กานาและคาเดอร์ยืนรายล้อมกองกำลังเงาที่เหมือนฝูงวิญญาณอันธพาล ส่งเสียงกรีดร้องโหยหวน
ถึงเวลาแล้ว ให้ความมืดกลืนกินความหวังนั้นเสีย ข้าจะไม่ปล่อยให้ความรักอันบ้าคลั่งมาทำลายระเบียบที่ข้าสร้าง
ทันใดนั้นเมอร์กานากล่าวว่า ข้าไม่เปิดประตูแห่งเงาจันทราแล้วนายท่าน เพียงท่านสั่ง กองกำลังจะบุกทำลายพิธีของพวกมัน คานเดอร์คุกเข่ากำดาบแน่น ข้าไปเถิดนายท่าน ข้าจะเป็นคนฉีกหัวใจของเอเดียนมาให้ท่าน
ยังไม่ถึงเวลา ข้าต้องการให้พวกมันสัมผัสรสแห่งความหวังเสียก่อน แล้วจึงบดขยี้มันให้แหลกคามือ
ตัดกลับมาที่ลานหินริมธาร แสงจากวงเวทเริ่มโอบล้อมร่างของเอเดียนและลิลิน ดวงตาของทั้งคู่สะท้อนถึงกันและกัน แต่ทันใดนั้น ลมเย็นจัดก็ตัดผ่านเหมือนคมมีด เสียงแผ่วกระซิบดังจากทุกทิศทุกทาง เจ้าไม่คู่ควร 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 เสียงนั้นเหมือนมาจากอดีต ปนเปด้วยเสียงกรีดร้องและความแค้น เยี่ยน เจ้าได้ยินหรือไม่ มันคือภาพลวง อย่าหวั่นไหว มองตาข้าไว้ ขณะที่เขาพูด เสียงคำรามจากเงามืดก็ดังขึ้น กองกำลังเงาของเอลิอัสเริ่มโผล่พ้นจากต้นไม้รอบลานหิน ดวงตาแดงฉานดังจุดไฟในเงามืด เซเลน่ารีบชักดาบเตรียมปกป้องทุกคน พวกมันมาแล้วอาจารย์ จงระวัง ทุกคนจงระวัง อาจารย์รามไม่หยุดสวด คำเวทก้องแรงขึ้น
อย่าให้พวกมันแตะต้องวงเวทได้ หากวงเวทขาด พิธีจะล้มเหลวทันที
เสียงกรีดร้องของกองกำลังเงามืดก้องปะทะกับเสียงสวดอาคม แสงจันทร์เพ็ญส่องแรงขึ้นราวกับท้องฟ้าเองก็เข้าร่วมกับการต่อสู้ ลิลินหายใจถี่ด้วยความกลัว แต่เอเดรียนกลับยืนมั่นไม่ถอย เขาใช้ร่างตนเป็นเกราะกั้นนางจากเงามืด
ไม่ว่ามันจะส่องอะไรมา ข้าจะไม่ยอมให้เจ้าหวั่นไหว เจ้าเป็นหัวใจของข้าลิลิน
และเจ้าก็เป็นความกล้าที่ข้าไม่เคยมีมาก่อน ขณะนั้นเอง เสียงหัวเราะเยาะเย็นเยียบก็ดังสะท้อนมาจากป่าลึก เสียงของเอลิอัส เขาปรากฏกายบนแท่นหินสูงเหนือวงพิธี เงาจันทร์โอบร่างเขาราวกับปีศาจที่ถือสิทธิ์เหนือทุกสิ่ง
เจ้าจะท้าทายสายเลือดและพันธสัญญาที่ก่อสร้างโลกนี้หรือ ความรักของเจ้าจะกลายเป็นประกายไฟเล็กๆ ที่ข้าจะเหยียบและให้มันดับต่อหน้าของเจ้า ข้าจะไม่ยอมเป็นหุ่นเชิดของเจ้าอีกต่อไป เอลิอัส ความรักของข้าไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือพลังที่จะปลดปล่อยโลกและโซ่ตรวนของเจ้า
ก้องของทั้งสองประสานกันกับเสียงลม เสียงคลื่นธาร และเสียงสวดพิธีที่สั่นสะท้านดินฟ้า การปะทะระหว่างเงามืดและแสงจันทร์ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว การเปิดฉากไคลแม็กซ์ที่ไม่มีผู้ใดถอยหลังได้อีก นี้ไม่ค่อยสบาย ขอส่งตอนสั้นๆ ให้พี่ๆ ก่อนนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งๆ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปด้วยค่ะ